สวัสดีครับขี้คุยเอง หลายคนคงยังผิดหวังกับทีมช้างศึกไทย ที่บุกไปแพ้จอร์เจียศูนย์ประตูต่อแปดแต่งานนี้แฟนบอลก็ได้เห็นผลงานของกำพล ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ออกแรงเซฟไปถึง สิบสี่ คำ เรียกว่าฉายแววผู้รักษาประตูมือเก่า ด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษและแสดงความเสียใจผ่านเฟซบุ๊กมีข้อความระบุว่า ในฐานะผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยและคนรักฟุตบอล แป้งเข้าใจทุกความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยดีกับผลการแข่งขันอุ่นเครื่องที่เราพบกับจอร์เจีย ตลอดระยะเวลา สิบหก ปี ที่แป้งทำฟุตบอลมา วันนี้เป็นหนึ่งในวันที่แป้งเสียใจ และเจ็บปวดมากที่สุด ไม่ต่างกับความรู้สึกของแฟนบอลไทยทั้งประเทศ การอุ่นเครื่องครั้งนี้มีข้อจำกัดหลายอย่างในหลายมิติ แต่ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม แป้งอยากจะขอโทษจากใจจริงสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น โดยพร้อมรับคำวิจารณ์และข้อติติงทั้งหมด เพื่อนำไปเป็นบทเรียนและหลีกเลี่ยง ไม่ให้ทีมชาติไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อีก การอุ่นเครื่องกับทีมในยุโรปในครั้งนี้คงจะเป็นประสบการณ์สำคัญที่เราจะนำมาพัฒนา แนวทางการพัฒนาทีมชาติไทยให้มีความพร้อมทุกด้านมากขึ้น โดยแป้งพร้อมทุ่มเท แรงกายแรงใจ อย่างสุดความสามารถเพื่อเป้าหมายนั้น สุดท้ายนี้ แป้งขอกราบขอบคุณนักกีฬา ทีมผู้ฝึกสอน สตาฟโค้ชทุกๆท่านที่พยายามทุ่มเทให้กับการทำหน้าที่ครั้งนี้ ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยอย่างเต็มที่แล้ว กราบจากใจ มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย หลังจากที่มาดามแป้งโพสต์ถึงความรู้สึก ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มากมายในเพจของมาดามแป้ง ซึ่งบางคนก็ยังติติงถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย แต่บางคนก็อยากเห็นการพัฒนาของทีมช้างศึกไทย ให้ก้าวหน้ามากขึ้นกว่านี้ อย่างไรก็ตาม พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา และมาดามแป้งต่อไป ขอขอบคุณภาพจากเพจช้างศึก